อู้ไปเป็นจรวดเลยเว้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม <coughs> นำทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วด นะครับ วันนี้ก็ <coughs> ไปซื้อผ้าเบรกมาครับ นี่ฮะ เป็นผ้าเบรกนาโนนะครับ ก็พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ ใช้รถ ส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับผม ก็คือผ้าเบรกยี่ห้อนี้นะครับ อ่ามันจะกระชับมากเวลาเราเหยียบเบรกมันจะนุ่ม นะครับ เบรกมันจะจับดีกว่าผ้าเบรกธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตเก็บกล้องก่อนแป๊บหนึ่งโอ้ยรถสายรถสาย ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนอักษะครับผม ก็สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ ก็คือผ้าเบรกยี่ห้อนี้ทำไมผมถึงเลือกใช้นะ เนื่องจากว่า เมื่อก่อนคือเอาง่ายๆนิสัยผมเป็นคนขับรถเร็วเหมือนที่เสี่ยตินบอกนะครับ ผมเป็นคนขับรถเร็วแล้วทีเนี้ย <coughs> ผม เคยขับแล้วแตะเบรกจนเบรกไหม้อ่ะเบรกแบบ คือเบรกมัน จะทำมันไหม้มากแล้วทำให้จานมันคดใช่ไหมพอจานมันคดเวลาเราวิ่งไปอ่ะมันจะดิ้นดึดๆๆๆเลยนะครับ ผมก็เลย หลังจากที่ผมทำเบรกเจียจงเจียจานอะไรเสร็จเรียบร้อย ผมก็ใช้ผ้าเบรกเก่า อ่าหมายถึงผ้าเบรกยี่ห้อเก่าอะนะแต่ผมไม่ขอบอกนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะฮะ นะซึ่งก็ยี่ห้อนี้ก็เออก็ดีก็ดังอยู่นะครับผมแต่ผมไม่ขอบอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร ผมก็ใช้ใช้มาสักพักหนึ่ง อ่าหลังจากที่ผมเจียจานเสร็จอะผมรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมจานผมมันด้านเร็วเหลือเกินมันด้านแล้วแบบเวลาเราเหยียบเบรกอะ ทำไมมัน มันกระด้างอะนะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ที่ขับรถอ่ะก็จะรู้สึกนะครับเวลาเราเหยียบเบรกเหยียบอะไรระหว่างรถที่เป็น ดิดหน้าดั้มหลังนะครับก็คือรถกระบะรถเก๋งนี่แหละเนาะ ไม่เกี่ยวกับรถใหญ่รถใหญ่เขาจะใช้ลมเบรกก็เป็น อ่า เป็นดั้มหมดทั้งหน้าทั้งหลังอันนั้นมันมันมันไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีลมมีทั้งเบรกแห้งแล้วก็เบรกน้ำนะแต่สำหรับรถเล็กนะครับ ก็คือ อ่ายี่ห้อที่ผมแนะนำเลยนะ อันนี้เป็นเป็น อ่าเป็นการที่ผมได้สัมผัสมาแล้วนะครับได้ได้ใช้มาแล้วนะครับผม ก็รู้สึกว่ามัน มันดีนะครับผมถึงต้องมาบอกกล่าวถ้าไม่ดีผมก็ไม่มาบอกกล่าวเพราะว่าที่บ้านผมก็เป็นอู่อยู่แล้ว เพราะ ใช้กับรถหลายๆคันล่าสุดนี่ที่ไปซื้อมานี่นะครับ ก็ซื้อมาใส่ ดีแม็กซ์ สี่ประตูนะครับผมซื้อมาใส่ ดีแม็กซ์ สี่ประตู นะครับ เนื่องจากว่าวันนั้นที่ผมไปจันทร์ไประยองอ่ะ อ่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมเหยียบเบรกแล้ว ผมรู้สึกได้ว่าเบรกผมมันไม่อยู่ แล้วมันสะท้านขึ้นรถมันวูบขึ้นมาเลย นะ ผมก็รู้เลยนะ รู้ได้เลยว่าหนึ่ง ถ้าผ้าเบรกผมไม่หมด ก็แสดงว่า ผ้าเบรกผมกินจานแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้พอไปถอดออกมา ผ้าเบรกมันไม่กินจาน แต่ผ้าเบรกมันเหลือแค่นี้ครับ เหลือนิดเดียว เหลือน้อย มองเดือมองเหมือนเยอะนะ แต่ว่ามันไม่เยอะ นี่ครับ มันก็จะเหลือประมาณนี้ อ่า ผมก็เลยตัดสินใจเพราะว่าผ้าเบรกตัวนี้มันมันมาตั้งแต่โรงงานติดมากับรถนะครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนออก แล้วผมก็ไปซื้อผ้าเบรก อ่า ก็คือยี่ห้อ Nano X นะครับผม ผ้าเบรก Compact นะครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่ผ้าเบรกยี่ห้อ Nano ยี่ห้อ Compact บอกเลยครับ บอกยี่ห้อเลย ยี่ห้อ Compact นะครับ รุ่น Nano นะฮะ Nano จะมีสองรุ่นนะครับ คือ Nano Go กับ Nano X นะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นกล่องดำจะจะจะมีสอง สองแบบ ก็คือจะเป็น Nano กล่องดำธรรมดากับ Nano X นะครับผม แต่ถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Nano Go สีทอง อย่าง Mighty X ผมนะครับ ก็ใส่ Nano สีทอง นะครับ ใส่ Nano Go นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ไปซื้อมาเนี่ย Nano Go หมดครับ ก็เลยจัดเป็น Nano อ่า Nano X กล่องหนึ่งแล้วก็ Nano รุ่นธรรมดารุ่น อ่า คล้ายๆกับว่ายังไง ก็มัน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 ก็เป็นรุ่นท็อปอยู่นะ Nano นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ อ่า Super Series เหมือนเหมือนตัว X นะ ทีนี้ผมก็เอามาสองกล่อง เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ อ่า เจ้า D-Max หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูดูนะครับผมว่า มันจะ work ไหม มันจะหายไหมนะครับ แต่ในความรู้สึกของผมอะเท่าที่ผมเคยได้ใช้มาไม่ว่าจะเป็นเจ้า Camry นี้ ไม่ว่าจะเป็น Mighty X นะครับ มันรู้สึกได้ว่ามันผ่านนะครับ มันผ่านเลย ถือว่าโอเคเลยครับ ถือว่าโอเคเลย คือไม่ ไม่ทำให้เราผิดหวังเอาง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันเลยครับ รอดูที่อู่เลยไป ตอนนี้ก็เดินทางมา จะถึงบ้านแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฝั่งขาเข้านะ ฝั่งขาเข้าเอ่อกรุงเทพครับ ข้างหลังก็จะนครปฐมนะครับผม เรานี่เราวิ่งฝั่งขาเข้า อ่า บ้านผมก็ถ้าใครมาจากฝั่งขาเข้าอ่ะ แต่ว่าบ้านผมต้องเข้าฝั่งขาเข้าอยู่แล้ว นะ ต้องไปยูเทิร์นสายสามมาแล้วก็เนี่ยวิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะเห็นทางขึ้นคู่ขนานลอยฟ้าครับ พอเจอคู่ขนานลอยฟ้าปุ๊บก็ เราก็เบี่ยงซ้ายไว้นะครับ เบี่ยงซ้ายไป จากตีนสะพานคู่ขนานไปประมาณสักสามร้อยเมตรครับ ก็จะเจอ อ่า ปากซอยบรมหกสิบแปดนะครับที่มีวินมอไซค์ที่มีต้นโพนะเดี๋ยวเราไปกันเลย เดี๋ยวจะบอกให้ดูเลยว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่ทางเข้าบ้านผมก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่ฮะมันก็จะมีป้ายนะครับคู่ขนานลอยฟ้าบรมใช่ไหมครับ แล้วก็พุทธมณฑลสายสองเราก็ออกซ้ายมาเลยครับออกซ้ายมาเลย นี่ พอออกซ้ายมาปุ๊บก็ เราก็จะวิ่ง ใต้สะพานนี่นะคู่ขนานเนี่ยนะ มองไปข้างหน้าเจอสะพานลอยครับสะพานลอยแรกเลยนี่ตีไฟซ้าย นะครับก็จะเห็นต้นโพใหญ่นะครับมีเสาอากาศ สัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ต้นโพใหญ่เนี่ยเลี้ยวเข้าซอยนี้เลยป้ายรถเมล์ที่มีวินมอไซค์เป็นวินเดียวครับเป็นเป็นซอยเดียวที่มีวินมอไซค์ใหญ่อยู่ข้างหน้านี่เลี้ยวเข้าไปเลย ถ้าใครมาไม่ถูกก็ถามที่วินนะรู้จักผมหมดนะครับผม ไปเจอกันที่บ้านเลยครับเข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็เดินทางกลับมาถึงที่อู่แล้วครับ ก็นี่ครับให้ดู ก็คือผ้าเบรกนาโนเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อผ้าเบรกนะ นี่ครับยี่ห้อ Compact นะครับผม ก็รุ่น Nano X นะครับผม ใครที่มีรถกระบะรถเก๋งอยากจะใช้ ลองใช้ตามผมก็ไม่ว่าไม่ผิดนะครับนี่ก็คือเนื้อผ้าเบรกเขาจะเป็นแบบนี้ฮะ เนื้อผ้าเบรกเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ก็ ดูผ้าเบรกใหม่มันก็จะหนาเนาะ แต่ต้องลองสัมผัสดูว่าความนุ่มและก็ประสิทธิภาพ ในการ จับยึด เวลาเราวิ่งอ่ะ มันจะ ดีเหมือนที่ผมว่าไหมก็ ก็ทดลองได้ครับอันนี้ไม่ได้ห้ามกันไม่ได้มีลิขสิทธิ์อะไรครับผม ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็น Compact Nano อ่า Max นะครับก็คือจะเป็นของ Vigo Champ หนึ่งจุดเก้า เอ้ยไม่ใช่ Vigo Champ อ่าสี่ประตูออโต้นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูราคาฮะนี่ดูราคา ราคาเป็นไงราคา โอ้โหตาเหลือกเลยราคานี่ก็ราคานี่ครับราคานะฮะ โอ้โห ก็แต่ว่าเวลาไปซื้อจริงๆราคาผ้าเบรกก็อาจจะไม่ได้แพงมากขนาดนั้นเดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็น ให้ช่างยุทธถอดนะครับนี่ ก็ไม่ได้ถอดยากอะไรมากมาย ใครก็สามารถถอดได้นะครับเพราะว่าการเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยก็แค่ถอดล้อออกนะครับถอดล้อออกมาถอดน็อตล้อออกมาเสร็จปุ๊บมันจะมีน็อตเบอร์สิบสองหรือสิบสี่นี่ครับอยู่ตรงนี้นี่น็อตตัวนี้นะครับ ก็คือถอดแค่ ตัวข้างล่างตัวเดียวแล้วก็จับพับขึ้นมาเลยตัวนี้ก็จับพับขึ้นมาแล้วก็แงะผ้าเบรกออกก็จบแล้วครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ นี่ฮะ ก็ซื้อมาใส่นะครับผม เดี๋ยวก็จะให้ช่างยุทธใส่ให้ ครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ครับ ใช่ แล้วแกะออกล้างหน้าผ้าเบรกก่อน แล้วก็ต้องล้างหน้าก่อนนะครับล้างหน้าผ้าเบรกเพราะว่าเขาจะเคลือบน้ำยามา อืมเออนั่นแหละ นี่ครับมาดูว่าเนี่ยแค่โดนอย่างเงี้ยมันก็ไปแล้วเดี๋ยวอันนี้เราก็จะเอากระดาษทรายเดี๋ยวผมไปเอากระดาษทรายตัวละเอียดมาแต่งก่อนครับถ้าเอาตัวหยาบแต่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ล้างหน้าผ้าเบรกก่อน
แต่ดีแล้วพอ
ฮะ นะครับก็ ล้างหน้าจานดิสออกไปแล้วดูภาพ สกปรกครับ อันนี้ก็จะประกอบใส่นะครับผม ที่ประกอบใส่ก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ใส่เข้าไป อ่าผ้าเบรกบางยี่ห้อบางรุ่นเขาจะไม่มี ตัวแผ่นล็อกมาให้นะครับนี่ อันนี้เขาก็ไม่มีมาให้เราก็เอาแผ่นล็อกเดิม แผ่นล็อกเดิมนะครับ แผ่นล็อกเดิมมาใช้ตัวนี้แบบตัวอย่างที่เราไป นี่ตัวอย่างที่เราไปครับ เราก็จะใส่แผ่นล็อก ตัวเก่ากลับ นะฮะ มาดูกันว่า เขามีมาให้แค่ แผ่นเดียว เราก็จะใส่แผ่นล็อกตัวเก่ากลับไป อืม ใส่ นี่เราก็ต้องแกะเอา แกะเอาของ ของเดิมนะครับ ใส่ตัวป้องกัน ตัวกัน ตัวกันตัวกัน ตัวกันกระบอกครับกันกระบอกสูบเป็นรอย นี่ครับแล้วก็ก็ลงไป ลงไม่ได้เราก็ทำไง เพราะว่าลูกสูบมันติด เราก็ต้องบีบลูกสูบครับ วิธีบีบลูกสูบก็บีบง่ายๆครับผม เรียบร้อย เราบีบกระบอกสูบเรียบร้อยเราก็จะใส่ผ้าเบรกแล้ว ติดนิดนึงครับ เดี๋ยวพลาสติกจะเป็นกลม เราก็บีบอีกที อืม ก็ ก็เรียบร้อยครับ ใส่ไปแล้วเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะ นี่ก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ใส่ล้อได้เลย ก็ต้องมาลองวิ่งดูอีกทีหนึ่ง ฮะ เตรียมผ้าเบรก ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ พี่ๆน้อง เอฟ ซี ก็สามารถทำเองได้นะ โดยที่ เราไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างนะครับผม อ่ะ อ่ะข้างนี้ก็ใส่เสร็จแล้วครับ เร็วเรียบร้อยนะครับ หมุนจานเบิ้ง เอามือหมุนเลยเออลื่นปะ โอเค ทีนี้ก็จะใส่ล้อครับเดี๋ยวใส่ล้อ ล้ออยู่นี่ แล้วเราก็จะลอง เอาไปเทส ยางก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้ว นะครับยาง ยางเก่าผมก็เอาไปทิ้งไว้ที่ร้านช่างโน้ต ผมเอาใส่รถกระบะกลับไปด้วยครับตอนนั้น นึกว่าจะมีจะขายได้แต่ว่าก็ขายไม่ได้ง่าย ก็เลยฝากไว้ที่ร้านช่างโน้ตทุกวันนี้ไม่รู้ว่าขายได้ยัง ผมคิดว่าน่าจะไปเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ไม่เห็นแกโทรมาบอกอะไรเลยก็ผมก็เลยไม่ได้ว่าอะไรครับช่วย ใส่บล็อก นี่ครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อ่า มีรถ นะครับอยากจะ เปลี่ยนผ้าบงผ้าเบรกก็ไม่รู้จะใช้ผ้าเบรกยี่ห้ออะไร ก็ถือโอกาสโฆษณาให้ไปเลย นะ ยี่ห้อนี้ครับ ถือว่าผ่านนะฮะรถตู้รถ อ่าล่อง ที่เขาวิ่งต่างจังหวัดรถขนผักขนอะไรเขาก็ใช้ตัวนี้กัน นะครับผมอย่างนี้โฆษณาต้องเข้าแล้วนะ ต้องมีแล้วต้องมีแล้วอย่างนี้ นะครับผม กับการเปลี่ยนผ้าเบรกครั้งนี้ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็อย่าลืมนำไปใช้นะครับไม่จำเป็นต้อง อ่าจ้างช่างเราก็ทำเองได้นะครับผม บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะบ๊ายบายครับ